สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่หกนะครับผม สำหรับวันที่หกนะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่หนึ่งกับสองนะครับผม สำหรับหนึ่งนะครับผมก็มาในรอบเฉพาะกิจคือหนึ่งห้านะครับผม สำหรับหนึ่งหกนะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม ก็จะได้หนึ่งหกนะครับผม สำหรับสองนะครับผม สามสองศูนย์นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผม สองศูนย์ แล้วก็สองเก้าสายวิ่งสายรูดก็น่าจะได้เฮนะครับผม แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม สามตัวเกือบแตกนะครับผม สามสองศูนย์แอดมินให้หนึ่งสองสามนะครับผมก็ผิดไปแต้มเดียวนะครับผม แล้วก็ แปดหนึ่งหก แอดมินให้สามหนึ่งแปดก็ผิดไปอย่างละตัวนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมก็มาแปดแปดในรอบเฉพาะกิจนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่เจ็ดนะครับผม สำหรับวันที่เจ็ดนะครับผมแอดมินก็ให้รูดอยู่ที่สองกับหนึ่งนะครับผม สำหรับสองนะครับผมแอดมินเจาะให้อยู่ที่สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า และก็สองแปดนะครับผม สำหรับหนึ่งนะครับผมก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งแปดนะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับสองกับหนึ่งนะครับผมความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า และก็ หก หก นะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมก็จะมี ห้า สอง สาม เจ็ด สอง แปด สี่ หนึ่ง สาม และก็ สาม หนึ่ง เจ็ด นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ